ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้กับพี่ลูลูแล้วจ้า สวัสดีจ้าน้องๆ
สวัสดีครับพี่รูลู
สวัสดีค่ะพี่รูลู
สวัสดีจ้า จุก เปีย มากันแล้วเหรอจ๊ะ รีบมาอย่างนี้อยากรู้เรื่องรายรับรายจ่ายที่พี่รูรูจะเล่าให้ฟังวันนี้ละสิ
ใช่ครับ พี่รูลูจุกอยากรู้เรื่องรายรับรายจ่ายมากเลยครับ
ได้เลยจ้ะ งั้นพี่รูรูก็จะอธิบายให้ทั้งจุกและเปียเข้าใจแบบกระจ่างไปเลย รายได้ก็คือเงินที่ได้จากการประกอบอาชีพต่างๆ เช่น เป็นชาวไร่ก็จะมีรายได้จากการขายพืชไร่ ถ้าเป็นแม่ค้าก็จะมีรายได้จากการขายของและได้รับกำไร หรือถ้าเป็นพยาบาล รายได้ก็คือเงินเดือนไงล่ะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นรายได้ของครอบครัวก็คือเงินที่ทุกคนในครอบครัวหามาได้รวมกันใช่หรือเปล่าคะ
ใช่เลยล่ะจ้ะ อย่างเช่น เรื่องของครอบครัวนี้ ครอบครัวนี้มีสมาชิก4 คน พ่อทำอาชีพรับจ้าง ส่วนแม่ก็เก็บผลไม้ในสวนไปขาย ส่วนลูกทั้ง2 คนก็ยังเรียนอยู่ รายได้ของครอบครัวนี้จึงไม่แน่นอนนัก ถ้าแม่เก็บผลไม้ไปขายได้มาก รายได้ก็จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ หลังจากพ่อกลับจากทำงานและลูกทั้งสองเลิกโรงเรียนแล้ว ทุกคนก็จะไปช่วยกันดูแลสวนและเก็บผลไม้ให้ได้จำนวนเพิ่มขึ้น
เอ แล้วทำไมต้องหารายได้ให้เพิ่มมากขึ้นด้วยล่ะครับ
จุกจ๊ะ รายได้ที่ได้มาในครอบครัวต้องนำไปเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ อย่างเช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร ค่าเครื่องนุ่งห่ม ค่าพาหนะเดินทาง และที่สำคัญก็คือค่าเทอมของลูกๆด้วยไงล่ะ รายได้ของครอบครัวต้องสมดุลกับรายจ่ายนะจ๊ะ จำไว้ให้ดี
อ๋อ จะได้มีเงินออมและไม่เป็นหนี้ใช่ไหมล่ะครับ
ใช่จุกพูดถูกเผงเลย
รู้อย่างนี้แล้ว น้องๆทุกๆคนก็ต้องใช้จ่ายประหยัดประหยัดนะจ๊ะ วันนี้พี่รูลูไปแล้วนะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ